หลังจากที่คุณอ้นได้มีข่าวคราวของการถูกเนรเทศออกไป หลังจากนั้นก็มีการอัปเดตว่าคุณอ้นนั้นน่าจะยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเดินทางกลับมาในประเทศไทยหรือเปล่า นอกจากจะมีการแชร์เพลง มีการแชร์คำคมอะไรต่างๆ แชร์เนื้อเพลงเก่าทำให้เราคิดว่าคุณอ้นนั้นอาจจะยังไม่ได้ปล่อยวางเสียทีเดียว อาจจะยังคิดว่ายังจะสามารถเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยได้ นอกจากนั้นก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับพวกบรรดาผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นของเก่านั่นก็คือภรรยาคนแรก ต่อมาก็คือคนที่สองที่กำลังโดนแฉอยู่ อาจจะโดนแบล็กเมลในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเลิกก็ต้องจ่ายให้หนักหน่อย ถ้าไม่จ่ายก็อาจจะต้องเจอกับการแฉ ส่วนความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดก็เป็นความสัมพันธ์ที่กำลังหวานชื่น ดังนั้นการที่คุณอ้นได้โพสต์แบบนี้มันหมายถึงอะไร กับใบหน้าที่ค่อนข้างจะดูเคร่งเครียด พร้อมกับกำกับว่าจะต้องมีการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ คุณอ้นกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากหรือไม่ หรือว่าจะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของสถานภาพครอบครัวในครั้งแรกก็คือของภรรยาหลวง ซึ่งจบไม่สวยและความสัมพันธ์ก็ยังคงคาราคาซังตามแหล่งข่าวของคุณแอนดรู ส่วนความสัมพันธ์ที่สองแม้จะเคยหวานชื่นกันมานานหลายปี แต่ในช่วงระยะหลังหลังจากที่เจอกับคนใหม่ แล้วอาจจะมีปัญหาส่วนตัวกับคนเก่าหรือไม่ แต่ที่แน่ๆตอนนี้กำลังเดินหน้าแฉแล้วก็อาจจะต้องการค่าใช้จ่ายบางอย่าง เพื่อแลกกับความเสียใจหรือว่าการเดินทางออกไปจากชีวิตในช่วงนี้ ส่วนความสัมพันธ์ล่าสุดความสัมพันธ์ที่ 3 ดูเหมือนว่าคุณอ้นจะแฮปปี้มากที่สุด มีการเดินทางไปท่องเที่ยวทั้งในเอเชียและในยุโรป และยังมีการเปิดตัวกับพวกบรรดาแฟนคลับด้วย ดังนั้นในครั้งนี้ก็น่าจะมีความแฮปปี้สุดๆ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งหรือคุณอ้นตัดสินใจที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ตามที่เคยบอกเป็นนัยยะสำคัญว่าเขาจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะล้มลงแต่เขาก็จะลุกขึ้นสู้ใหม่ สิ่งที่น่าคิดก็คือถ้าคุณอ้นต้องการจะเดินทางกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งจะสามารถทำได้หรือไม่ เพราะในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคุณยุวธิดา หรือว่าบรรดาพี่น้องที่เดินทางเข้ามาในประเทศ พยายามที่จะเข้ามาทั้งทางด้านกรุงเทพทั้งทางด้านภาคใต้ก็ถูกสกัด รวมทั้งตัวของคุณอ้นเองก็ได้ถูกเนรเทศ ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปส่งถึงที่อเมริกา เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งสำคัญในครั้งนี้เพื่อนๆคิดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องไหน ในช่วงระยะหลังๆมานี้หลังจากที่คุณอ้นได้ห่างหายไปดูเหมือนว่าแฟนคลับของคุณอ้นก็จะห่างหายเบาบางตามลงไปด้วย เพื่อนๆล่ะคะ รอการกลับมาของคุณอ้นหรือไม่